สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมเบสคนเดินป่านะครับ วันนี้ผมมากันสามคนนะครับ
ครับสวัสดีครับ GX2 ครับ
ครับสวัสดีครับ ตักนะครับ
ครับผมวันนี้นะครับ เราเนี่ยจะพาพี่ๆเนี่ยมาบ้านยายปอบกันนะครับ ผมวันนี้เราก็ได้ซื้อนี่เลยนะครับ ผม
โอ้ของ
มาม่าปลากระป๋องกันนะครับ ผม
ของกินนะครับ
ใช่ครับผมอ่าได้ข่าวว่าชาวบ้านเนี่ยขึ้นมาหาเด็ดผักนะครับ แล้วเจอยายปอบกลับมาบ้านนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอย่างที่ชาวบ้านเขาว่าหรือเปล่านะครับ ผมนะก็โอเคพี่เดี๋ยวเราเนี่ยไปกันเลยครับผม ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้เราทั้งสามด้วยนะครับพี่ๆไปเราไปเลยดีกว่า
โอเคครับทุกคนเราก็ได้มาถึงแล้วนะ
นี่เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นบ้านยายปอบนะครับ ทุกคน
มาอีกครั้งก็วังเวงนะแล้วลง
ใช่
ด้วยศาลตายายที่เคยมานะครับ
อืมพ่อปู่แม่ปู่เด้อวันนี้จัดหนักจัดเต็มให้ลูกหน่อยนะ
ดอกมงดอกไม้แห้งหมดแล้วด้วยสะ
แห้งหมดละ
อืมเดี๋ยวลองชิมดูดิสาหร่ายนะ
อืมอร่อย
ลองชิมดูดิ
กินไม่ได้แล้ว
มันทำไมอ่ะ
อืมดู
สาหร่ายนะไม่ใช่น้ำไม่ใช่ไข่ไม่ใช่ขี้ตะไคร่นะ
ห้าสามสี่ ยายครับ เฮ้ยใส่สินใครวะเนี่ยเบส
อะไรเฮ้ย บอล
เออ
อะไรวะเนี่ย
มีไส้เส้นด้วยอะสอน
หายหรือว่าคุณยายโดนจับไปแล้ววะ
ฮะมีใครเข้ามาลองของหรือเปล่าวะ
หรือว่าคุณยายโดนจับไปแล้ววะ
เออ อาจจะเป็นเบิร์ดก็ได้เพราะว่าเห็นคลิปเบิร์ดอยู่
เบิร์ดเหรอ
เออ
เอาสายสิญจน์มาจับพี่ปอบเลยเหรอ
ใช่ไง
โอ้โห
จับไม่อยู่นะสอน
จับไม่อยู่
ใช่
อืมอ๋อแต่ว่าเราไม่ไม่จับเขาดีกว่า เราเอาข้าวเอาของมาให้เขานะครับพี่คุยกันดีๆดีกว่า
ใช่
อ่า
อืมคุณยายครับ
ใครอยู่ไหมครับไม่มีใครเลยวะ
แล้วเห็นชาวบ้านเนี่ยลงมาบอกนะ
ใครใครลงมาบอกว่าเป็น
ชาวบ้านไง
ชื่ออะไรนะที่ที่คนนั้นชื่ออะไรนะที่ลงมาบอก
ไม่รู้จักเป็นคนแก่
ดู
คนแก่
อืม
เขาป่าอีกแล้ววะ
เขาป่าแบบมาหาเด็ดผักแถวเนี้ย มาหาเด็ดพริกเด็ดผักอ่ะ
รอบๆเนี่ยนะ
อ๋อ
อืม แล้วก็ดูดิ
ไม่รู้
มัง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 กระพงหรือเปล่ามังกระพงมาที่มาบอกมึง
น่าจะใช่
ไม่รู้ว่าเขาเข้าป่าอีกแล้ว
ไม่รู้เหมือนกันนะพี่ตา
อาจจะกลับมาแป๊บเดียว
ใช่กูเก่ามองเก่าผม
ยายครับ
ยาย วันนี้เราสามคนมาหานะครับ
ยังอยู่ไหมครับ
ว่าเขากลับเข้าป่าไปแล้วเรามา
เออ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ผิด
รอบแล้วเราก็มารอบหนึ่งไม่ได้
วันนี้ วันนี้เรามาดีนะครับผมเราเอาของกินมาให้นะครับ
วันรอบนี้ก็ได้เสียเที่ยวอีกรอบ
ใช่ มีอะไรผิดปกติป่ะสอน ปกติปกติ
อืม ใช้งานได้หมดแล้วนะ
อะไรนะ
เตาพวกอะไร
อืม
จริงๆสภาพบ้านหลังนี้ก็ยังใช้ได้หมดนะ
แต่มันไม่
มันมีเตาแล้วก็มีที่เก็บของอะไร
แต่มันไม่ได้ใช้มานานแล้วอะดิ
อืม
สภาพไม่ได้ใช้มานานมาก
มีเตาแบบมีที่เก็บของอะไรสบายเต็มไปหมดเลย
ใช่
อืม
เนี่ยพี่พวกปลาหงปลาอะไรที่เขาไปจับมาได้เอามาตากตรงเนี้ย แล้วก็จุดกองไฟไว้
อืม
เอามันก็ลมควันสบายในตัวของมันเลยนะครับพี่พี่
มันมันลุ่งแมลงไม่เกาะนะ
ใช่ใช่กันแมลงเกาะเลย
แต่ว่าวันนี้
ยายปอบไปไหน
ยายปอบไม่
เรียกดูดิเรียกดิ
ยายปอบไม่อยู่อีกแล้ว
เรียกดิ
อันนี้คืออะไรหลัง
ยายครับ
หลังเต่าเหรอ่ะ
นี่เป็นหินอะไรอ่ะ
อ๋อ
ที่ไหนวะ
ที่ลำมีด
หินรับมือเลย
หินลำมีด
มีด
อืม
แบบไม่มีอันเนี้ย
หินของแท้ทุกคน หินเลยนะเนี่ย
แล้วเนี่ยอะไรวะสอนเนี่ย
จานไง
อืม
ไม่ใช่ถ้วยเหรอ่ะ
อยากยายไม่อยู่อ่ะทุกคน
ยายครับ
โอ้ต้องบอกพี่เลยนะครับว่ายุงเยอะมาก
เฮ้ยเบสคนได้ยินเสียงปะ
เฮ้ยลงมาได้นี่ขึ้นมา
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดูดิ
ทุกคนตอนนี้เหมือนเราได้ยินเสียงอะไรสักอย่าง
ผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้นะ
ระวังตัวเลยนะสอน
พอพี่ใช่ปะ
ไม่เสียงคนร้องในป่านะ
ทุกคนผมได้ยินเสียงยายนะครับผม เจออะไรไหมสอน
แต่ยายอยู่อะ
ใช่เหรอ
เหมือนแกร้องไห้นะเป็นไรวะ
อืม
ยายเป็นไร ยายเป็นไร
ยุงกัดเข่าหรือเปล่า
ไม่ใช่มันกัดร้องไห้เลยดูนี่ทุกคน
นั่นทุกคนนั่นน่ะยายเจอไหม
เฮ้ยทำไมเขาร้องไห้อะ
ร้องไห้ขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่เป็นไรอะ
ยายสวัสดีครับ
เอ้าไม่ยาร้องไห้ไม่เป็นไรครับ
นี่นะทุกคน ยายนั่งร้องไห้ทำไมอ่ะ
ยุงยุงกัดยายยายเลยร้องเหรอยุงกัดเหรอ
เจ็บขนาดนี้เลยเหรอ
มีส่วนนะสอน
เฮ้ยทำไมเขาอยู่เขาร้องไห้
เป็นไรครับยาย
ส่งเขาไปถ่ายไกลดิ
เขาเป็นคนก็เลี้ยงไม่ใช่เหรอยาย เอ้ยสอน
ผมถ่ายอยู่
คุยได้หมด
สอนชาววัน
ยายเป็นไร
เขาทำอะไรหรอวะวันนี้ โอ้โหทุกคน
ลมแรงมากเลยสอน
คนจะล้มดิ
ยายนั่งตรงนี้นะยาย
โอ้โหย
เฮ้ย
เดี๋ยวน้องหล่นครับลมแรงว่ะ
โอ้โคตรแรงอะเอาเลย
อาเพศอะไรวะ
เฮ้ย
ทุกคนที่ยายเราให้ยีโอ้โหหนุ่มโคตรแรง
เอ้ยเราก็หลอนเสียงร้อง
ลมมาอย่างแรงเลยนะสอน
เอากล้องถ่ายอยู่ตรงนี้พี่เราแวงตรงนี้ มันเกิดอาเพศอะไรปะวะ
ยายเป็นไรนะ
ยุง
ยายเป็นไรครับ
เฮ้ยมีแต่เบิ้ลนั่นแหละ
สอน
เบิ้ลนั่นแหละ
ฮะ
คิดถึงอะไร
คิดถึง
อืม
คิดถึงอะไรวะ ยายคิดถึงใครครับ ทำไมมานั่งตรงเนี้ยยาย เข้าไปนั่งในบ้านนู้นไม่ไม่นั่งนี้เลย
เฮ้ยสอนเฮ้ยอะไรข้างหลังยายคืออะไรวะเนี่ย
อะไรอะอันนี้มันต้นต้นเต่าล้าง
คืออะไรอะ ไม่ใช่บ้า
ไม่นั่นอะ
นี่มันต้นเต่าล้าง
แล้วทำไมมีเหมือนไม้กระพุ้งเขตเลยวะ
เหมือน เหมือนเหมือนเป็นไม้กางเขนเลยอะ
หรือว่า
เออว่ะ ยายมาทำอะไรตรงนี้นะ
ระวัง
ยายคิดถึงอะไรครับคิดถึงใครครับ
คิดถึงอะไรอะ
คิดถึงหนูไม่เจอนานแล้ว
คิดถึงมึงวะอ๋อ
คิดถึงมึงหัวไป เดี๋ยวต้องให้ขอดูตรงนี้หน่อยนะยายนะ
คิดถึง
ยายมาทำอะไรตรงนี้น่ะ
เขาบอกคิดถึงหมู
นี่โอเคโอเคเหมือนไม้กางเขนเลยนะ
เฮ้ย
พีกว่ะ
คน
นี่อันหนึ่ง
นี่เยอะเฮ้ยหรือว่า
เนี่ยหนึ่งสอน
สอนที่
เฮ้ย ตรงนี้มีอีกเหรอ
หาย นี่ทุกคน
นั่นอันหนึ่งนั่นอันหนึ่งประมาณสี่หลุม
อย่ามานั่งทำอะไรตรงนี้น่ะ
นี่นี่นี่อันหนึ่งนู่นอีกอันหนึ่ง
ใช่เหรอ
ไม้กางเขนน่าจะเป็นหลุมศพคนนะ
มาอยู่ในป่าหรือว่าที่เขาบอกเข้าป่ามาพี่เพราะว่ามีบ้านหลังอยู่ตรงนี้เหรอวะ
โหทุกคนดูดิ
ใช่ไหมอ๋อน่าจะเป็นศพญาติเขาที่บอกว่าเขาบอกคิดถึงนะ
เราเหยียบหลุมศพเขาอ๋อเนี่ย
โอ้โหแล้วทำไมร้องไห้ดัง
เก่าเลยนะพี่ มันมันอยู่ของมันมาตั้งนานแล้วนะพี่นะไม่มีใครมาปักนะครับผม
ใช่
ไม่มีใครมาปักไว้นะครับพี่พี่มันอยู่มาแบบสิบยี่สิบปีแล้วมั้ง
ไม่ที่มึงเหยียบเขาเหยียบอยู่เนี่ยคือแขนขาเขาป่ะเนี่ยที่มึง
เป็นศพเปล่า
ตายแล้ว
เหยียบเหยียบอยู่เนี่ยถ้าเป็นแขนขาเขาเปล่า
เออ
แล้ว
เฮ้ย เรียกยายให้ขึ้นไปที่บ้านดีกว่าไหม
ฮะ
เรียกยายให้ขึ้นไปที่บ้านดีกว่า
ยายยายขึ้นไป
ยุงเยอะมากเลยนะทุกคน
ขึ้นไปนั่งข้างบนบ้านดีกว่าไปตรงนี้ยุงเยอะอะเดี๋ยวถือดิเดี๋ยวช่วยยุงยายเขา
คอยต่อระวังมึง
ยาย
ยายปะเข้าบ้านก่อนครับ
ขึ้นขึ้นไปขึ้นไปนั่งข้างบนบ้านได้ไหมตรงนี้ยุงมันเยอะ
จ้าได้ค่ะ
เดี๋ยววันนี้พวกเราเอาข้าวเอาของมาให้คุณยายไป
จ้า
เราก็ไม่รู้ว่าอยากเขานั่งเถอะตรงนี้ทุกคนผมมานั่งร้องไห้อยู่ด้วย
โหแข็งแรงมากเลยนะ
ไม่จะพักเลยนะ
เขาบอกเลยนะเขาอายุเจ็ดสิบเก้าแล้วเหรอ
เออ
อารมณ์แรงจัดเลย
โห พี่ดูลม
เออลมก็แรงเออมันจะตามแบบเราอยู่ข้างหลังตัวเองเลย
โห
ลมตก
รองเท้ายายก็ไม่มีมาสอน
กูเอารองเท้าน้องกูมาอยู่นี่อยากให้ยาย
อืม
ยังไม่มีรองเท้าใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
ผมเอามาคู่หนึ่ง เอารองเท้าน้องชายมา
อืมเออ เราก็ลืมนึกไปนะนี่เราคิดได้ มากี่ครั้งก็ไม่เจอยายสั่งรองเท้าเลย
อืม รองเท้าสองคู่นี้ซื้อพร้อมกันนะพี่เหมือนกันเลยนะนี่ของผมอันนี้ของน้องชาย
อืม
ก็วันนี้ผมรู้อยู่แล้วแหละ ถ้าเจอยายก็จะเอารองเท้าให้เขาใส่ เวลาเขาเดินป่าเนี่ย
อืม
มันจะได้แบบเดินสบาย ยายวันนี้พวกเราเอาข้าวเอาของมาให้นะครับ
จ้า
นะรองเท้านี้ยายใส่ได้ไหมเอารองของน้องชายมาเนี่ย ลองใส่ดูดิยายใส่ได้ปะเออ
ใส่ได้จ้ะ
ใส่ได้ใช่ไหม
จ้ะ
เอาไปเลยนะคู่นี้ผมให้
จ้ะ
อ๋อ
เออขึ้นไปดูมา
ขึ้นไป
มาตัก
เนี่ยเอาของ
โอเค
วันนี้เอาของมาให้ยายนะครับ
จ้ะ
ยายกินข้าวยังเนี่ย
กินข้าวหรือยัง
ยังค่ะ
แล้วลงมายายลงมานานยังนี่อยู่อยู่บ้านป่าข้างบนอะลงมาที่นี่นานยัง
ยังไม่น่าจะ
เพิ่งลงมาเมื่อเช้าเหรอ
เพิ่งมา เพิ่งมาเมื่อเช้าเนี่ย
อ๋อ
เห็นยายเขาบอกอยู่เอ้ยไม่เห็นชาวบ้านบอกเหมือนกันว่าเห็นยาย
ใช่ใช่
ลงมา
ตอนนี้ก็บ่ายสามโมงแล้วนะครับพี่พี่
จ้ะ
อ๋อ แล้วคืนนี้นอนนี่หรือว่าจะกลับขึ้นไปนอนข้างบน
หนูไม่ได้จ้ะ
นอนไม่ได้
หนูไม่ได้เนี่ยตะบังไปอ่ะ
กลับบ้านไปนอนในป่า
จ้ะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวว่างๆวันไหนสักวันเดี๋ยวผมจะขอยายเข้าไปนอนบ้านป่าด้วยได้ไหมบ้านคุณยายในป่า
ได้ ได้
ยายอยู่คนเดียวใช่ไหม
คนเดียวจ้ะ
เฮ้ยครั้งต่อไปครั้งหน้า เราไปนอนบ้านยายกันดีกว่าในป่า เปลี่ยนบรรยากาศมั้ง
อยู่อยู่อยู่ลึกไหม
เดี๋ยวจะถามอยู่ไกลไหมครับยายในบ้าน
อยู่ไกลจ้ะ
อยู่ไกลไหม
กายด้วย
ไกลใช่ไหมครับ
เราจะโดนทำร้ายเปล่าวะ
อืมไม่โดนหรอก
ยายจะถ้าถ้าผมขอไปนอนด้วยได้ไหมถ้าเรา
ได้ค่ะ
ยายจะไม่ทำอะไรเราใช่ไหม
ไม่ทำอะไรค่ะ
อืมมาวันนี้ยายเอาของมาให้ ซื้อข้าวซื้อของมาให้
นี่ก็ดูของที่ซื้อมาให้นะแต่ไม่รู้ว่า
อืม
ยายถูกใจไหมนะ
นี่นะยายมีโจ๊กนะโจ๊กแล้วก็มีปลากระป๋องนะ
จ้า จ้า
มาม่า
จ้า
น้ำส้มอีกกินได้ใช่ไหม
เป็นได้จ้ะ
อืมโอเค
เอาขึ้นไปกินที่บ้านอ่ะ
ยายถือไหวใช่ไหมนะ
ถือว่าจ้ะ
อ่ะคุณยายให้นะ
จ้า
อืม ก็นั่นแหละครับพี่พี่ๆนะเรามันมีชาวบ้านนะครับผมอ๋อเป็นลุงเขาลุงชื่ออะไรนะเบลุงลุงกระพง
จำไม่ได้ อ่าลุงกระพงเออน่าจะใช่
อ๋อลุงลุงกระพง
รอ
อืม
ใช่เขามาบอกว่ายายเนี่ยเอ่อเขาไปหาของป่ามาแล้วก็เดินผ่านบ้านหลังนี้ไง แล้วเขาก็กลับไปบอกเรา
อืม
เขาก็เห็นในคลิปที่เราถ่ายประจำนะครับพี่ๆเขาก็ดูประจำใช่เขาก็บอกว่ายายกลับมาเขาก็พวกเราก็รู้ก็เลยรีบไปซื้อของแล้วก็เอามาให้คุณยาย
อืม รีบมา อืม
นะต้องรีบแบบพี่ก่อนที่ยายจะกลับไปต่อเนาะ
พอใจมาไวไปไวมากเลยนะ
อืม เอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวพวกเราจะบุกไปบ้านยายในป่ากันเลยดีกว่า
อือฮึ
เนาะเบตัก
ได้
ได้ได้ได้
เปลี่ยนบรรยากาศมั้งไม่รู้ว่าป่าลึกโอ้
ฝากไว้ อือหือยายมอง
ยายอย่ามองงั้นนี่ตกใจนะ
ยายกินข้าวกินข้าวแล้วใช่ไหมกินข้าวยัง
ยัง
ยังค่ะ
ยังนะสอนโดนแน่นะ
เอา
โดนกัดคอแน่สักคำนะ
เฮ้ยเราสนิทกันแล้วเขาไม่ทำอะไรเราหรอก
ไม่ไกลนะ
เจอกันไม่รู้จะกี่รอบต่อกี่รอบแล้วเนาะ
ไม่แน่ตอนคืนอะ
เขาเล็งอยู่นะรอมึงพลาดรอโอกาสมึงเถอะรอแบบ รอเดือนไหนที่แบบจิตมึงแบบอ่อนๆหน่อยนะ
อืมแต่ผมกลัวสายตายายมากเลยนะ หลอนเลย
รอวันที่จิตมึงอ่อนนะเขาเล่นมึงแน่แหละ
อืมอ๋อเนี่ยรองเท้าก็ได้แล้วยาย นี่ก็ได้แล้ว
จ้ะ จ้ะ
เอาไงกันต่อดีเรา
ก็เออนี่นะก็เรามาหาเรานี่ก็เจอเพราะเราเคยมาเราไม่เจอแต่เราไม่เราเจอนะ
อืม แล้วก็เอาของกิน พวกมาม่าปลากระป๋องมาให้นั่นแหละ
เฮ้ยเบกแต่ว่ากูคาใจหลุมศพตรงนั้นมากเลยนะ ไม่เคยรู้เลยนะว่ามี
เหมือนกันนะ
เออ
เพราะเราเข้าไปเราไม่เคยเข้าไปตรงนู้นเลย
ยายทำไมทำไม ทำไมยายเป็นร้องไห้ตรงนั้นน่ะ
อ๋อ
มีใครเสี่ยวมันปะ
ไม่มีค่ะ มีแต่ยายคนเดียวค่ะ
อ๋อ
อืม
เป็นเป็นหลุมศพเนี่ยหลายหลุมเลยนะ
แต่ตรงมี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 ญาติยายบ้างเปล่าตรงนั้นน่ะหลุมศพ
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
ญาติพี่น้องไม่มีเลย
เออ
มีคนเดียว
อยู่คนเดียว
จ้ะ
อืม
แล้วมันหลุมศพใครนะ
ไปขุดไหมล่ะมึงอยากรู้ว่าไปขุดไหม
ขุดเลยเหรอ
ไปขุดไหม
เกิดมากูไม่เคยขุดศพใครเลยนะ
ยอกไม่ขุดหรอก แต่ว่ามีประมาณสามสี่ศพ
ใช่
เยอะเอาเรื่องเลย
กลับไปดูอีกรอบไหมศพ
ไปเลยแล้วยายอะ
อยาก อยากวาง
ยายจะขึ้นไปบ้านยัง
ยายยายยายจะกลับไปบ้านตอนไหนนี่ จะกลับเข้าไปบ้านป่าตอนไหน
ตรงนี้เลยค่ะ
ตอนนี้เหรอ
ค่ะ
อะเดี๋ยวกลับมา
อะยายกลับก็กลับเถอะ พวกเราก็รบไม่รบกวนแล้วครับยาย
อย่าแต่ว่าผมขอไปดูหลุมศพนั้นนั้นหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
ยายไม่ว่าใช่ไหมครับ
ไม่ว่าอะไร
อืมโอเคครับเดินทางปลอดภัยครับยาย
จ้า
แหมได้รองเท้าใหม่เลยนะ
ซิงนะ
นะอย่าซิ่งนะยายนะรองเท้าใหม่อะ
จ้า
ก็
นะขโมยของน้องชายมาเลยอะ
ว่างๆเดี๋ยวเราต้องรวม
กลับไปนี้มันด่าแน่เลยไม่เป็นไร
ต้องรวมตัวกันละ ต้องรวมตัวกันบ้านยายสักรอบนึงละ
ใช่
อืม
เราก็อยากรู้กันว่าอยู่ลึกป่ะ
ไม่รู้ว่าบ้านยายเนี่ยอยู่ตรงไหนนะ
อืม
เราไม่รู้สภาพบ้านยายในป่าเนี่ยเป็นเป็นแบบนี้ป่ะนะใช่
เป็นยังไงนะเขาอยู่ยังไงกินยังไงอะเออ
เออ
ดูสภาพบ้านดีหรือเปล่าถ้าไม่ดีก็มีโอกาสเราก็นั่นแหละไป
เวลาอาจจะได้ซ่อมแซมช่วยเหลือกันหน่อยนะ
อืม
ใช่
แต่ว่า
เผื่อแป๊บเดียวยายเดินไปนู่นแล้วพี่
ไปไหนละ อุ้ย โคตรไวเลยทุกคน
ไวไหม
ไวดิเมื่อกี้นั่งคุยกันไปเดี๋ยวไปไหนละ นู่น
อืมเนี่ยเข้าป่าไปทุกคน
ใหญ่ไปนู่นแล้วนะ
เป็นไงนะ
แถบนี้ป่าทั้งนั้นเลยนะพี่นะแถบเนี้ย
เขา
ภูเขาทั้งนั้นเลย
ภูเขาทั้งลูกนะหลายหลายลูกนะ
ใช่
ไปไปดูหลุมศพกันดีกว่าส
เขาได้เป็นแบบ เขาทั้งนั้นเลย
ไม่รู้ว่าใช่หลุมหลุมศพเปล่านะ เพราะมันเป็นไม้กางเขนอะอืม
ตกตกเนาะไม่รู้ว่าใช่ไหมทุกคนแต่ไม่การันตีนะครับ
กลางคืนน่ามาลองของเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ก็ อืมไม่เหยียบนะครับไม่ใช่ก็ดีเลย
อุ้ยใหญ่ไปนู่นละ
ไหนอะ
หายไปละ
เขากอไผ่ไว้นู่นนะ
เออ
ไหนวะ
ไปละโคตรไวเลยเมื่อกี้
เขากอไผ่นู่นนะ
เดินตรงไปนู่นเลยเหรอ
เออ
เมื่อกี้เห็นหลังมาแบบอย่างเงี้ย
โอ้โห จอมปลวกมันเลอเลยดิโอ้จอมปลวกนี่มีผีได้ไงวะตักที่เขาบอกกัน จอมในผีมันชอบอยู่ในจอมปลวกอะมันอยู่ได้ไงวะ
พี่จำพวกอะไม่รู้อะ
ผีจอมปลวกอะนะ
ไม่เคยเจอนะ
เคยเคยดูในหนังไอ้ผีหน้าปลวกอะไรเงี้ย
อืม
ให้เบียดลองขุดดิ
อื้อไม่เอาทุกคนหรอก
ไปทุกคนไปดูขุมศพกันไม่รู้ว่าใช่ป่ะนะไม่ confirm นะ แต่ว่ามันมีหลายจุดเหลือเกินว่าไม่ใช่วะหรือว่าเป็นเขาจะมาทำบ้านนี่วะแต่ตรงนี้ล้มพี่อ่าอันนี้ล้มเป็นคน
แต่อย่าไปเหยียบร่างเขาเนาะ
อืม
ร่างเขาน่าอยู่ตรงนี้
นี่นะ
เป็นไม้กางเขน
สอง
ประมาณกี่ศพนะตักหนึ่งสอง
สาม สี่ ห้า
สามสี่นู่นอีก
สอง ใช่ป่ะไม่รู้นะ
น่าน่าจะน่าจะแล้วเก่ามากแล้ว
น่าจะใช่เนี่ยห้า ประมาณห้าหลุมปะ
เดี๋ยวตั้งเขาตรงๆเลยมั่นใจปะ
โอ้ยไม่ใช่ แข่งดึงไม่ขึ้น
อาจจะใช่ก็ได้เป็นมันอยู่นาน
โคตรแข็งอะ
ไม่มีไม่คนไม่มีก่อนเกิดมาเจอมีตัวมือทำไมนะ
น้ำจะขุดไปหรอตัก
ไม่เป็นไรเผื่อเผื่อศพมันตื้นไง
มึงเหยียบแล้วมั้งกูว่ามึงเหยียบแขนเหยียบขาเขาแล้วมั้ง
ผมว่าแล้วมือมือพอดีมั้งอาจจะมือพอดี
เบถือดิเดี๋ยวกูจะลองสื่อสารกับวิญญาณดูดิ
สึอืมมันก็บอกเลยนะ
อันนี้ตัว
เขาบอกว่าให้เอาดินดินหน้าศพเนี่ย ป้ายตาพี่ถ้าอยากจะเจอผีนะ
ลอง
เดี๋ยวผมจะเอาดินบนหลุมศพเนี่ยป้ายตาดู
โอ้ยโอ้ยยิงเข้าตา
อย่าแสบตานะ
เขาบอกว่าถ้านี่เป็นเรื่องจริงนะพี่นะเป็นความเชื่อ
อ่าฮะ
นะ เอาเอาขี้เถ้า
หรือว่าไอ้กระดูกไหม
ใช่เอาขี้เถ้าป้ายตาเนี่ยเราจะเห็น
ไปเลยเหรอ
เอาขี้เถ้าป้ายตาเนี่ยเราจะเห็นวิญญาณ หรือไม่ก็เอาดินหน้าศพมาป้ายตาเราก็จะเห็นวิญญาณ เดี๋ยววันนี้ผมจะทำการป้ายให้พี่ๆดู
อืม
ข้างล่างนี้มันมีศพของคนอยู่นะครับพี่ๆไม่รู้ว่าศพผู้หญิงหรือผู้ชายแหละนะศพตายท้องกลมศพอะไรก็ว่ากันไป แต่ว่ามีศพคนอยู่แล้ว
อืม
ผมจะเอาดินหน้าศพป้ายตาดู เผื่อว่าผมจะเห็นวิญญาณนะครับ
อืมลองเข้าตานะไงวะ
อืมดินแม่งดินดินดินเหม็นว่ะ
อืม
ตาดำไหมมันมีแพนด้ายัง
มีแพนด้าเลย
อ๋อลมนิ่งเลยวะ
นะขอสื่อสารกับดวงจิตดวงวิญญาณตรงนี้นะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะดวงจิตดวงวิญญาณหลุมนี้นะครับ ถ้าดวงวิญญาณของท่านยังวนเวียนอยู่ในหน้าที่ตรงนี้ยังไม่ไปไหน ขอให้ได้โปรดทำอะไรก็ได้ให้ข้าพเจ้ารู้ว่าท่านยังอยู่ นะ มาให้ข้าพเจ้าได้สัมผัสท่านได้ด้วยเทิน
เฮ้ยเฮ้ยตอน
เป็นไรวะ
อะไรวะ
กูสื่อสารไม่ถึงจิตไม่นิ่ง ต้องกลับต้องไปฝึกนั่งกรรมฐานอีกสักนิดหนึ่ง
อืม
นะจิตของผมยังนิ่งไม่พอที่จะสื่อสารกับดวงวิญญาณได้นะพี่นะ ขอเวลาผมปฏิบัตินั่งกรรมฐานอีกสักสองสามปีนะอาจจะสื่อสื่อสารกับดวงวิญญาณได้
ก็ ไม่วิธีหนึ่งวะสอนมีวิธีหนึ่ง
อะไรอะ
มึงจะลองไหมหรือว่าให้ใครลอง
วิธีอะไรอะ
มึงลองหันหลังแล้วก็เอาหัวลอดใต้ขาเลยวะเพื่อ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 
เอาเหรอ
ลองคืนลองคืนจะเจอ
เพื่อกลางวัน
เอาตอนนี้แหละ เอาดินป้ายตาแล้วอะ
มีไม่ตาแล้วเผื่อจะเจอนะค่อย
เดี๋ยวดีเซลลองเชียร์
ๆเจอวะสอนเฮ้ย
อะไร
เจออะไร
อะไรวะ
สอน
เป็นไร
เฮ้ย
เป็นไร
เดี๋ยวดินเข้าตากู
เป็นไรเจออะไร
กูเห็นเหมือนเป็นร่างของผู้หญิงนะ ใส่ชุดสมัยก่อน
ใช่เหรอ
ใส่เกาะอกแล้วก็ใส่อันนี้
ตรงไหน
กางเกงจงกระเบน
ชุดไทยปะ
ไม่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  มันอยู่ตรง ไอ้ตรงหนามอะ
เอ้า
ตรงนั้นมันจะมีห้วยหน่อยใช่ไหมเลยห้วยไปนิดนึง
เออ ไม่ใช่หลุมศพเหรอ
ไม่ใช่ตรงศพ
โหตกใจเลย
เฮ้ย หรือว่ามีอะไรอื่นอีกวะ
ไม่ได้อยู่คนเดียวนะกูเห็นเหมือนจูงเด็กตัวเล็ก ๆ ด้วย
ใช่เหรอ
สอนกูว่า
ไปเรากลับกันดีกว่า
กระเป๋ากูอะมึงไม่หยิบมาให้กูอะ
เออ
มึงกลับไปหยิบดิเบกูไม่ไปแล้ว
กูไม่ไปแล้ว ทิ้งไว้นั่นแหละ
ทิ้งแม่งเถอะ
เดี๋ยวค่อยไปเก็บ
ทิ้งบ้าอะไรล่ะ
มึงพูดแต่กูจะไปหยิบให้มึงพูดทีโอ้โหใครจะไปกล้าวะ
เออ
กลางคืนหน้ามาวะกูว่าแรงมากเลยตรงนี้ ไม่รู้ว่าตาผมฝาดหรือเปล่านะพี่นะ แต่ว่ามันมีแว็บหนึ่งที่ว่าผมเห็นร่างของผู้หญิง เป็นผู้หญิงสมัยก่อน นะ แล้วก็มือเนี่ยข้างๆเนี่ยเหมือนจูงเด็กมาด้วย
อ่า
เหมือนจับมือเด็กด้วย ยืนมองผมนะครับผม ผู้หญิงกับลูกเขามั้ง
แต่น่าจะไม่ใช่เจ้าของศพใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ
อาจจะเป็นคนอื่น
อาจจะใช่ก็ได้
ใครรู้ว่าตรงนั้นมันมันมี
ก็มึงก็ดูศพดิ มีตั้งหลายศพอ่ะ
ว่าตรงนี้มันมีอะไรว่ามันต้องมีอะไรอย่างอื่นมากกว่าผีปอบว่ะ
อืม
มันจะไม่มีได้ไงล่ะตักศพคนเต็มเลย
ศพทั้งนั้นเลยว่ะ เพิ่งเห็นเลยนะ
เอาไป
มาตั้งหลายรอบแล้วเพิ่งเห็นนะ
ไป
ไป
กูว่าคลิปนี้
เดี๋ยวพวก
พอไหม
วิ่งกลับไปเอากระเป๋าให้กูด้วยเดี๋ยวกูปิดคลิปก่อน โอเคครับเพื่อนๆก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้คงมีเท่านี้นะครับผมนะเมื่อกี้ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อไม่ว่ากัน ไม่เชื่อไม่เป็นไร แต่ว่าผมเห็นเหมือนเป็นเงาดำๆนะครับพี่ๆเป็นคนสมัยก่อนนะใส่เกาะอกแล้วก็ใส่เหมือนกางเกงจงกระเบนอะ
อ่าฮะ
คนสมัยก่อน เหมือนทรงทรงเหมือนแม่นาคพระโขนงอะเดะเลย
อืม
ใช่เหรอ่ะ
แต่งตัวแบบนั้นเลย
อุ้ย
โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวกลางคงกลางคืนอาจจะพาพี่ๆกลับมาลองของกันตรงนี้นะครับผมเพราะว่ามันแรงเหมือนกัน
ขนลุกเลย
นะเดี๋ยวผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับพี่ๆนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยววิ่งกลับไปเอากระเป๋ากู